นะครับ ตามภาพที่ผมให้ท่านดูนี่ แล้วก็มีข่าวออนไลน์แต่ตอนนั้นไม่คิดว่าจะได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ เมื่อขึ้นได้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นี่ออนไลน์ก็เป็นทางการนะครับมติชนเดลินิวเมื่อขึ้นหน้าหนึ่งก็โอเค เมื่อมาดูข้อเท็จจริงประกอบอีก คนที่ได้รับความไว้วางใจจากวังนั้น จะเลยไปถึงแม่ แม่ด้วย นะครับ กรณีคุณก้อยอยู่ที่ท่าวังผา แน่นอนครับใน1 ปีเราสังเกตได้ ว่าสายอำนาจยังคงอยู่ไหมก็ดูจากการถวายกฐิน ที่ท่าวังผาคุณก้อยยังไม่ได้มาแต่แม่มาครับ ดังนั้นวันนี้มีการ ตีรูปคู่ให้เห็นว่าที่ท่าวังผา ก็แม่ของคุณก้อยนะครับ คุณปราณีอุ่นพรม วันนี้เป็นคุณหญิงแล้วครับ นางปราณีอุ่นพรมวันนี้เป็นคุณหญิงแล้ว แม่ของก้อยแสดงว่า พลังก้อยยังอยู่แต่ยังแสดงออกไม่ได้ นะครับ อีกคนหนึ่ง ตีคู่กัน ก็เป็นคุณแม่หนูเพียร คุณแม่หนูเพียรนี่ รูป อาจจะอ้วนท้วมหน่อยนะครับใส่เสื้อสีเหลือง เป็น แม่ของอรอนงค์ ท่านผู้หญิงอรอนงค์ยังไม่ได้คุณหญิงนะครับคุณแม่ของ อรอนงค์นี้ชื่อแม่หนูเพียร ฟังชื่อแล้วก็ใช่เลย บ้านชาวบ้านจริงๆชื่อหนูเพียร ส่วนคุณแม่ปานีนั้น นี่ผมยังไม่ได้รายงานท่านนะครับกฐินหลวงที่คุณแม่ปานีเป็นตัวแทนให้แก่วังนั้นก็สมเกียรติยิ่ง อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะเป็นลูกสาวเป็นเจ้าคุณพระแล้วนี่ แต่คุณแม่หนูเพียรนี่ยังครับ ยังไม่ปรากฏชัดแต่เฉพาะตัวคุณท่านผู้หญิงอรอนงค์ ส่วนคุณแม่ปานีอุ่นผมนั้นไม่ต้องพูด นี่หลักฐานครับ ขึ้นป้ายแล้วเป็นคุณหญิง ผมวงแดงให้ท่านเห็นนะครับ นี่แสดงว่ายกฐานะนะคุณแม่ปานีอุ่นพรมแม่ของท่านคุณก้อยเนี่ย เป็นคุณหญิงปราณีอุ่นพรมแล้วครับจากป้ายที่หน้าวัดที่ไปถวายผ้ากฐินนะครับเห็นไหมโอเค เรื่องของคุณหญิงอรอนงค์ซึ่งขณะนี้กำลังเป็นดาวรุ่งใหม่ ผมอาจจะรู้สึกแตกต่างจากอาจารย์สมศักดิ์ จากคนอื่น คือผมเป็นคนบ้านนอก เห็นชาวบ้าน แล้วผมเป็นผู้แทนราษฎรในเวลาเห็นชาวบ้านผมจะรู้สึก มันเห็นใจอ่ะ ปรากฏว่า คุณอรอนงค์เนี่ย เป็นทหารอาสาสมัคร นะครับสมัครเข้ามา เป็นราชองครักษ์แล้วก็ได้ดิบได้ดี อย่างที่เราเข้าใจผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดก็ได้ดิบได้ดีขึ้นมา อายุแค่30กว่าเป็นนายพลแล้ว แน่นอนครับเมื่อเป็นนายพลแล้วยังได้เป็นท่านผู้หญิงอีก เงินเดือนเงินดาวก็ต้องขึ้นตามขั้น ใครจะบอกว่าก็เงินเดือนเงินดาวนี่ก็เป็นภาษีประชาชนก็ใช่ละ แต่ว่า คุณอรอนงค์นี่ เธอครั้งนี้ เธอไปทอดกฐินและเธอก็ไปเยี่ยมญาติของเธอ ที่บ้านอุ่มที่ตำบลอุ่ม เม่า ท่านดูรูปนี้นะ ผมมีความรู้สึกว่า พี่น้องของเธอก็เป็นชาวบ้านจริงๆครับ ก็แน่นอนครับก็ไม่มีโอกาสไม่มีเงินไม่มีทองจะไปร่ำไปเรียนให้ อายุเข้ามหาวิทยาลัยได้กูก็เป็นอาสาสมัครอย่างนี้แหละ แล้วเกิดบุญมาวาสนาส่ง ได้ขึ้นเป็นท่านผู้หญิง เป็นถึงนายพลจากการที่ ไม่ต้องสอบเข้าทหารอะไรนะเป็นอาสาสมัครนี่ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของเขาพี่น้อง ญาติผู้ใหญ่ก็ดีอกดีใจนะครับ คือพอผมเห็นแล้วผมมีความรู้สึกว่า เวลาใครจะไปวิจารณ์เธอแบบ บ้านๆแล้วก็ไปดิสเครดิตเธอนี่ผมชักเห็นใจนะเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก นะครับ แล้วการไปของเธอคราวนี้ มันคนละเรื่องแล้วไปในฐานะตัวแทนพระองค์ แล้วก็ดูการแต่งเนื้อแต่งตัวนี่เข้าขั้นจะเป็นคุณพระแล้วนะ นี่กำลังรอเฝ้าดูอยู่ว่าจะมีการสถาปนาอย่างใดอย่างหนึ่งไหม ปรากฏว่ามีคำสั่งลงไปอีกยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าใช่แน่ มีคำสั่งไปถึง ราชการให้ จัดทำ เจาะบ่อบาดาล ที่บ้าน ที่ตำบลอุ่มเม่านี้ที่บ้านของเธอ ก็แสดงว่าบ้านของเธอนี่กันดารจริงๆชาวบ้านจริงๆครับ ก็ นึกก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็ถือว่าเธอก็ได้ดิบได้ดีขึ้น จากการที่ทำงานรับใช้ใต้เบื้องยุคลบาท แล้วก็ได้รับการเมตตาการโปรดปรานจะโปรดด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ นี่ครับ นายอำเภอก็ไป เรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปเจาะบ่อบาดาลให้ทันทีครับ ท่านต้องเข้าใจนะ ผมเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย ชาวบ้านอดน้ำจะขอเจาะบ่อบาดาลนี้ได้ครับแต่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะ ต้องทำเป็นโครงการเผลอๆปี2 ปีครับ แต่อันนี้ด้วยบารมีจากวังสั่งเจาะทันทีเลยเหมือนกัน นี่ครับ มีหลักฐานอาจารย์สมศักดิ์ยืนยัน มีรายชื่อบุคคล นะฮะ ในอำเภอธวัช บุรีชื่อนายดำรงศักดิ์ นาคีสังในอำเภอธวัชบุรีสั่งการลงไปเลยครับ แล้วก็ประมาณนะ จังหวัดมี สำรองอยู่แล้ว ระบบบริหารบ้านเราเนี่ยเขามีสำรองเพื่อ ไว้ใช้กรณีเจ้านายใหญ่สั่งลงมา แต่ถ้าจะเป็นเจ้านายประชาชนสั่งมาไม่ได้ <laughs> ผมก็ทำหน้าที่นี้มาเยอะแล้วครับแม้จะเป็นผู้แทนราษฎรเองไปขอโยธาจังหวัดก็ไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะไม่ได้แล้วครับ แต่อันนี้บารมีจริงๆเมื่อเป็นอย่างนี้ พอผมเห็นข่าวอื่นเอามาประกอบ อาจารย์สมศักดิ์ ก็อย่างว่านะท่านเกาะติดไปเอารูปเก่าของเธอ ก็แน่นอนครับวันที่เธอยังเป็นเด็กกระโปโร อยู่บ้านนอกก็มีแฟน นี่ครับแฟนของเธอในอดีต นะครับ แฟนของเธอในอดีตแล้วอาจารย์สมศักดิ์บอกไม่ทราบว่าเดี๋ยวนี้เลิกหรือยัง ไม่ต้องพูดแล้วก็ ผู้หญิงไปเป็นนายพลแล้วอ่ะและไอ้หนุ่มนี่ไปเป็นอะไรล่ะมันจะอยู่กันได้ยังไง อันนี้ผมเข้าใจว่าคงจะเลิกกันเรียบร้อยแล้วอย่าลืมว่า พลตรีหญิงอรอนงค์ คนนี้เนี่ยอยู่เยอรมันนานนะครับรับใช้รัชกาลที่10ที่เยอรมัน ยาวนานนะ และไอ้หนุ่ม รถไถไอ้หนุ่ม ไถนาเนี่ยมันจะไปติดต่อกันยังไงล่ะ แล้ววันนี้ก็มีข่าวว่าน่าจะขึ้นแท่นแล้ว ก็แน่นอนครับ อาจารย์สมศักดิ์นำมาผมก็รู้สึกว่าโอ้โห เห็นแล้วก็สงสารเธอเธอจะได้ดิบได้ดีแล้วไปเลย ปรากฏว่า <coughs> แอนดรูว์แมคเกเกอร์ วิ่งตามเส้นทางนี้อีกเหมือนกันเอารูป พลตรีหญิงอรอนงค์และท่านผู้หญิงนี่หมายเรียกไม่รู้จะเรียกพลตรีหญิงหรือท่านผู้หญิงดีนะ เอารูปโบราณ ในตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่หรือว่ากำลังเข้ามาเป็นอาสาสมัครใหม่ๆก็ไม่ทราบ ดูหน้าตาแล้วคนละเรื่องกับวันนี้เลย นะครับแล้วต่อไปเธอน่าจะมีข่าวไปเกาหลี น่าจะทำไปดำเนินการให้หน้าตาเปลี่ยนไปอีกก็ได้นะ นี่คือ พลตรีหญิงคุณหญิงอรอนงค์ ที่ เรากำลังติดตาม เรื่องราวของเธออยู่ในนี่คือภาพของเธอในอดีต ดังนั้นการลงภาพต่างๆเหล่านี้ มันบอกให้เห็นว่า เธอมีกลิ่นโคลน เป็นบ้านจริงๆครับ อย่างว่าคนใหญ่คนโตในวัง ถูกหยิบมาจาก ตำบลอุ่มเม่าอำเภอธวัชบุรีมาขึ้นอยู่ในสำนักพระบรมมหาราชวังนี่ก็ ไม่ใช่เรื่องปกติ เป็นเรื่องพิเศษครับ นี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย ทำให้เราได้รู้เรื่องราวของคุณหญิงอรอนงค์อย่างท่านผู้หญิงอรอนงค์อย่างค่อนข้างจะชัดแล้ว กับเรื่องที่นายกอิงไปประชุมที่เปรู ชวนพี่น้องชวนนัก ธุรกิจในต่างประเทศ ให้มาลงทุนในประเทศไทย ข่าวที่เป็นข้อสังเกต คือข่าวเรื่อง การหาเสียง ที่อุดรธานีนายกอบจ.พอทักษิณกลับ ข่าวก็ปิดเฟซลงแล้วครับไม่มีข่าวนิดๆหน่อยๆที่ พรรคประชาชนไปคุณพิธาไป และน่าสังเกตคือ มีข่าว แค่2ฉบับเท่านั้น ที่ลงเป็นข่าวใหญ่ เรื่องของจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ทิ่มแทง ฝ่ายประชาธิปไตย ทั้งเพื่อไทยและก้าวไกล ให้แตกแยกกัน ก็แน่นอนครับ2ฉบับนั้นก็คือ แนวหน้าขวาจัดตกขอบ บอกว่าธนาธรพิธายังห้าวครับ เดินหน้ารื้อโครงสร้างธนาธรพิธายังห้าวเห็นหรือยังฮะอ้าว ไทยโพสต์ ทอนนี่คือธนาธรนะเขาจะเขียนแบบกดๆอย่างเงี้ย ทอนปากดีไอ้ทอนดีปากแมว ดังนั้นไม่ต้องเก็บรายละเอียดนะครับ มาดูหนังสือพิมพ์หลักๆอย่างไทยรัฐนี่เห็นชัดครับ เรื่องของไอคอน ตอนนี้ลามไปถึง รัฐมนตรีน้ำ แล้วก็อ้างไปถึงพ่อรัฐมนตรีน้ำคุณนิสิตสินธุไพร ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่เพราะอะไรครับ เพราะคุณนิสิตนี่อยู่ต่างประเทศ <laughs> ยังลี้ภัยอยู่ นะครับ ยังมีโอกาสคุยกันได้เรื่อยๆแล้วล่าสุดเห็นว่า คุณกิตอนงค์ ที่ถูกกล่าวอ้างว่า พูดในคลิป แล้วก็พาดพิงไปซึ่งเป็นเรื่องหมิ่นประมาทคุณน้ำเขาก็ให้คนทนายไปแจ้งความแล้ว คุณกิตอนงค์คนนี้ ถ้าจะหนักอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ ออกมาขอโทษแล้วขอโทษรัฐมนตรีน้ำกับคุณนิสิตสุนทรภัย นะครับ เรื่องลอยกระทงก็เป็นข่าวที่ลงทุกฉบับไทยรัฐ ไทยรัฐ กับอิงดันดิจิตอลไทยถก3บิ๊กบริษัท3บิ๊กบริษัทยักษ์ใหญ่ อ้าว ลอยกระทงมีหมดนี่เดลินิวครับอย่างที่ว่าเรื่องของไอคอน แต่ว่าเดลินิวก็ยังเก็บประเด็นของ คุณอิงไปประชุมเอเปกเป็นข่าวใหญ่นะครับ แต่น่าสนใจที่ไปอยู่ถึงเปรู แต่งานลอยกระทงก็มีการอวยพรออกมาเป็นข่าว นะครับออกมาใน YouTube ในทีวีแสดงว่าอะไร แสดงว่าทีมการเมืองของนายก อิงนี่แข็งแรง ไม่พลาดเลยนะงานในเมืองไทยลอยกระทงก็อวยพร วันลอยกระทงให้ประชาชนด้วยมติชนครับ ลงข่าวอิงรู้สึกจะเกือบครึ่งหน้าเลยทั้งไปประชุมที่ เปรู นะฮะเป็นข่าวใหญ่ ร่วมมือปั้นแฟชั่นดึงลงทุนไทยนายกอิงชวนที่เปรู แล้วก็ พูดถึงกระตุ้นคำพูดของทักษิณที่พูดถึงว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ เคาะ19พย50ลุ้นรับหมื่นอีกโอเคนะครับงานลอยกระทงก็มีหมดนะครับวันนี้ เป็นข่าวลอยกระทง ไปไวๆครับข่าวสดเหมือนเดิมครับแจ้งจับ รัฐมนตรีน้ำแจ้งจับคุณกฤษอนงค์ นะฮะ แล้วก็ มติชน สุดสัปดาห์นี้เขาเล่นเต็มๆเลยเหมือนกันนะ มติชนสุดสัปดาห์บอกว่าระเบียบวาทะ ถ้า เขาใช้เล่นภาษาว่าวาทศิลป์ ยกเต็มคณะฮักเมืองหลวงเสื้อแดง ประเด็นนี้ มติชน ที่ผมหยิบยกขึ้นมานี่เพื่อให้เห็นว่า เรื่องของอุดรธานีเป็นเมืองหลวงเสื้อแดงเนี่ย เราพูดกันมานานกว่า10 ปีแล้ว นะครับ แต่ว่าคุณพิธาพยายามจะบอกว่าไม่ใช่ ที่ขึ้นไปหาเสียง ถ้าจะเป็นยุทธวิธีในการจะดิสเครดิตเสื้อแดงก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าบอกว่าไม่ใช่เลยนี่นะ ก็เป็นประเด็นที่ คนเสื้อแดงอุดรเขาต้องคิดแล้ว อย่างที่ผมเรียนไปแล้วครับว่าวันที่ต่อสู้เรื่องเสื้อแดงกันเต็มที่ถึงเลือดถึงเนื้อนั่นนะ คุณพิธาไม่ได้อยู่ร่วมในขบวนการนะ เท่าที่รู้ เพราะท่านเป็นที่ปรึกษาผม พิธาบอกว่าอุดรธานีไม่ใช่ ถิ่นเสื้อแดงหรือเมืองหลวง แต่ว่ามติชนเขายังยืนยันนะว่าใช่ นี่ครับบอกว่าฮักเมืองหลวงเสื้อแดง แต่คุณ พิธาเรียกมาบอกว่า เป็นเมืองประชาธิปไตยโอเคครับไม่เป็นไร และนี่ก็คือสิ่งที่ เป็นข่าวใน ค่ายมติชน ของ ข่าวสดนะครับเอา มาดูข่าว ประจำรายการดีกว่าข่าวราชสำนัก USA ดีกว่าครับ ข่าวราชสำนัก USA วันนี้ สิ่งที่สุนัยทีวีวิเคราะห์และพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าแล้ว ว่า วันนี้ ต่อศักดิ์บิ๊กต่อสายบิ๊กต่อนี่บดกระดูกโจ๊กเป็นผงเลยครับ นี่ออกอากาศคุยกับท่านไปแล้วเมื่อวันพฤหัส วันพฤหัสออกอากาศไปจากบทวิเคราะห์ต่างๆว่าโจ๊กนี่ ถูกเล่นอย่างหนัก ถึงขนาดผมเปรียบเทียบว่า เผาแล้ว เหลือกระดูกก็บดให้เป็นผง โปรยไปไม่ให้รวมร่างไม่ให้เกิด วันนี้ พิสูจน์ตามคำพูดของผมอีก มีข่าวใหม่มาอีกแล้วครับ ข่าวเมื่อวานนี้เอง โจ๊กเจอ112เข้าไปแล้วครับ มติชนเรียกประชุมด่วนพนักงานสืบสวนสอบสวนจังหวัดชลบุรี จ่อดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กตาม112ครับโอ้ ไม่ใช่ธรรมดาแล้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีตำรวจที่เป็นเจ้าเรื่อง ในการแจ้งความ นะครับ ปรากฏว่าชื่อพันตำรวจเอกกฤษณพงศ์ กันชัยกิจ มีหนังสือลับมากลงวันที่10 มิถุนา ให้ดำเนินคดีเป็นเจ้าทุกข์เลยเป็นคนแจ้งเองเลยครับโอ้โหโจ๊กเลยไม่รอดแน่ เจออะไรก็เจอกันไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าเจอเข้าไปอีกดอกนึงนี่112กำลังถกเถียงกันอยู่พอดีเรื่อง112ส่วนรายละเอียดนั้นเขายังไม่เปิดว่าโจ๊กไปทำผิด ด้วยการพูดว่าอะไร แต่ผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกันว่าตอนที่โจ๊กชนกับต่อศักดิ์นั้นใช้ทนายตั้ม ชน แล้วทนายตั้มก็เป็นม้า เป็นหัวหมูทะลวงฟันเปิดหลักฐานว่าการทุจริตเงินสวย ไปถึงต่อศักดิ์และไปถึงพี่ชายต่อศักดิ์ซึ่งเป็นราชเลขา มันก็เหนื่อยนะ วันนี้ ผมว่า เขาบดโจ๊กกระดูกก็ไม่เหลือแล้วครับ และเขาจะนัดประชุมกันวันที่19พฤศจิกายนนี่คือหนังสือ เรียกประชุมครับหนังสือรับเรียกประชุม เอาละครับก็เป็นกำลังใจ ข่าวราชสำนัก USA เมื่อ วันพฤหัส ปรากฏว่าหลายคนต่อว่าครับว่าเอ๊ะไม่มีข่าววังเลย แหมเพื่อนๆครับจะไปเอาข่าววังได้ทุกวันมันได้ยังไงแล้วอีกอย่างหนึ่งข่าววังนั้นน่ะ ก็ถูกปิด ยากครับที่จะหา ผมก็พยายามเก็บ เรื่องของ พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ ที่กำลังโดดเด่นขึ้นมาผมก็รายงานท่านไปหลายครั้ง ปรากฏว่า ข่าวประจำรายการข่าวราชสำนัก USA นี่เมื่อวันพฤหัสไม่มีก็เลยหลายคนผิดหวังก็คอมเมนต์มาที่ผม ผมบอกเอาไม่เป็นไร ผมจะเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อให้มีความแน่ชัดว่า พลตรีหญิงอรอนงค์และท่านผู้หญิงพลตรีหญิงและท่านผู้หญิงอรอนงค์นี้ น่าจะเป็นไปตามที่จักรพรรดินีเชอปรางบอกจริงๆเช็คข้อมูลจากหลักฐานหลายอย่าง หลักฐานที่ชัดที่สุดแล้วผมยังไม่ได้แสดงเพราะว่า สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ผมก็ยุ่งนะครับตั้งแต่วันจันทร์เนี่ย ผมก็ต้องไปรับองค์อิงที่ LA ขับรถไปก็ไกลครับจากบ้านที่อยู่ มาเช็คอีกทีหนึ่งเพื่อให้เป็นหลักฐาน ให้หลักฐานเข้าใจตรงกันคือ คุณอรอนงค์นี้ มีความเป็นไปได้สูงมากดูจากการลงข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ครับ ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เป็น สัญลักษณ์ที่บอกให้เห็นว่า เป็นบุคคลที่ได้รับความไว้วางใจจากราชสำนัก ให้เป็นตัวแทนในรูปการต่างๆอย่างกรณีนี้เป็นตัวแทนในถวายกฐินหลวง กฐินหลวงนี่เยอะเลยนะครับวัดหลวงไม่ใช่น้อยนะที่ภาค ใต้ของ วังส่งไปเนี่ย และก็มีหลายคน แต่ว่า แม้แต่คนในราชสำนักไปเป็นตัวแทนหรือ องคมนตรีไปก็ไม่ขึ้นหน้าหนึ่งขนาดนี้ แหมเห็นอย่างนี้แล้วเข้าใจแล้วนะครับผมตีกรอบแดงไว้ นี่เป็นตัวอย่างที่เอามาให้ท่านดูนะครับเป็นข่าวเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาข่าวสด ลงรูป คุณหญิงท่านผู้หญิงนี่เลยครับ ที่หน้าหนึ่งเลย อย่างนี้ถือว่าหน้าหนึ่งบนนี่เท่ากับว่า ผ่านแล้วนะครับ ไทยรัฐก็ลงหลายฉบับลงแต่ผมเอามาแค่2ฉบับให้ท่านดูกันแล้วกัน เรื่องของ พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์นี้ จากภาพเก่านะครับผมให้ท่านดูเพื่อให้ท่าน ติดตามเรื่องได้ทัน ที่ไปเป็น ตัวแทน ในหลวงถวายผ้ากฐิน ที่บ้านเกิดของเธอ ที่ตำบลอุ่มเมาเนี่ยบ้านฝั่งแดงตำบลอุ่มเมาอำเภอธวัชบุรีที่จังหวัดร้อยเอ็ด ลักษณะการแต่งเนื้อแต่งตัวท่วงท่าอริยบทใช่หมด